สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายวรรณพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ สิพามากินแอปเปิ้ลจิ๋วนะคะ แอปเปิ้ลจิ๋ว บ่ฮู้ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด ซื้อมาก็บ่ทันได้ลองเด้อค่ะ มาลองกันเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด แอปเปิ้ลจิ๋ว โอ๊ย เบิ่งเด้อค่ะ ยายวรรณเคยกินแต่หน่วยจิ๋วๆ มันแบบว่า มันบ่แม่นสีนี้แหม สีนี้สิแพงๆ เด้ ลองซื้อมาเบิ่ง กรอบค่ะ แซ่บ ได้บ่ โอ๊ย เห็นอยู่ มาค่ะ หวาน กรอบ หอม ยายวรรณก็บ่เคยเห็น ก็เลยซื้อลองกินเบิ่ง มันสิแซ่บบ่ หวาน เปลือกบ่ต้องเลยอะ เปลือกบ่ต้องเอาออกนะ ข้างในคล้ายๆ กับน้ำผึ้ง แซ่บค่ะ เปลือกมัน บ่แข็ง แซ่บ มันก็หายากเลย มันมีคนเอามาขายเนาะ มันแพง พันธุ์หยังบุ ผู้ใดฮู้ว่าพันธุ์หยังคอมเมนต์มาบอกพี่วันแหน่เด้อ แอปเปิ้ลจิ๋ว เอาเม็ดไปปลูกได้บ่เนาะ มีเม็ด คนแอปเปิ้ล จิ๋วบ่ ลืมถามแม่ค้า ทำ กินเล่นๆ แซ่บนะจ๊ะ ล้างดีๆ เด้อ แอปเปิ้ล จิ๋วบ่ บ่ได้เปิดเข้าไปเบิ่งข้อมูลมัน แซ่บค่ะ เปลือกมัน กินได้เลย บางอันก็เป็นเนื้อทราย กรอบ แล้วก็นุ่มบ่แข็ง มันก็เป็นผลไม้นะหายากคือกันอยู่ บ่ฮู้ว่าของประเทศใด บ่ปอก หวานหวานไหมเธอ แซ่บแฮง ซื้อมาโลหนึ่ง 100 บาท หวานฉ่ำ มันจะมีอีกพันธุ์หนึ่งเนาะ หน่วยป้อมๆ อันนี้หน่วยยาวๆ แซ่บ อิ่ม ขอบคุณเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บ คลิปนี้เฮาก็พอส่ำนี้เนาะค่ะ ผลไม้มันก็แปลกอยู่เด้ มาหากินยากอยู่ ลองเด้อค่ะ คันผู้ใดเห็นนะ หวานแฮง หวานฉ่ำนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ